อย่าลืมค่ะว่า สอง ปีที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ทำให้เครื่องบินจอดที่ลานจอดเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ หลายคนคาดหวังว่าหลังจากหลายประเทศ reopening กลับมานะคะ การท่องเที่ยวฟื้นตัวจะทำให้ภาคอุตสาหกรรมการบินคึกคัก แต่แล้วค่ะ ก็อาจจะสะดุดได้เช่นกัน เนื่องจากมีหลายปัจจัยลบเข้ามากดดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันที่ขยับสูงขึ้น ซึ่งปกติน้ำมันขึ้นเนี่ยดอลลาร์จะอ่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็ขึ้น ดอลลาร์ก็แข็งนะคะ เพราะฉะนั้นบรรดาสายการบินอาจจะต้องเจอต้นทุนถึง สอง เด้งด้วยกันค่ะ โดยทางด้านของ ซี อี โอ ของ DeutscheBank เองก็ออกมาพูดถึงความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกถดถอยก่อนที่เราจะไปดูมิติของสายการบินนะคะ โดยทางด้านของ Christian Sewing นะคะ ได้พูดถึงภาวะเงินเฟ้อค่ะ บอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อถือว่าเป็นยาพิษที่รุนแรงมากต่อเศรษฐกิจโลกนะคะ ที่ทำให้ธนาคารกลางหลายแห่งเนี่ยต้องตัดสินใจเร่งขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย อย่างที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือธนาคารกลางสหรัฐที่ขึ้นดอกเบี้ยมาแล้ว สาม ครั้งแรกแต่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า จน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในการประชุมครั้งล่าสุดนั่นเองนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วและแรงท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างแข็งแรง ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยให้มากขึ้นค่ะ โดยถ้าไปดูตัวเลขนะคะว่าทวีปไหนน่าเป็นห่วงมากที่สุดนะคะ ทางด้านของ ซี อี โอ DeutscheBank บอกว่าดูเหมือนยุโรปเนี่ยแหละน่าจะได้รับผลกระทบแล้วก็ความท้าทายมากกว่าเมื่อเทียบกับสหรัฐด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดกับรัสเซียยูเครนอย่างมาก ดังนั้นจึงมีผลกระทบโดยตรงจากสงครามที่เกิดขึ้นนะคะ และถ้าไปดูความต้องการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียของทางยุโรปก็ค่อนข้างสูงนะคะ และยิ่งจะส่งผลนะคะทำให้ทิศทางในการเติบโตในระยะต่อไปสะดุดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียทั้งน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติแม้จะพยายามลดการนำเข้าก็ตามนะคะ โดยถ้ามีการหยุดส่งออกก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปกระทันหันนะคะ ซี อี โอ DeutscheBank บอกนะคะว่าเศรษฐกิจของยุโรปก็อาจจะเข้ามาสู่ภาวะ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยเร็วกว่าที่คาดการได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีประเทศหนึ่งนะคะที่มีโอกาสที่จะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย และก็กลายเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคยุโรปด้วยก็คือเยอรมนีค่ะ โดย DeutscheBank ประเมินนะคะว่าเยอรมนีมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะ recession ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นอย่างเร็วก็คือในปีหน้า หรืออาจจะข้ามไปในปีต่อไปนะคะ สาเหตุสำคัญก็มาจากสงครามแล้วก็นโยบายการเงินที่เร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อนั่นเองนะคะ ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้หลายฝ่ายกังวลใจก็คือเงินเฟ้อที่เร่งตัวจนทำให้ธนาคารกลางนั่งไม่ติดเก้าอี้ แล้วก็ต้องพยายามใช้นโยบายการเงินแบบคุมเข้มนะคะเพื่อสกัดความคาดการเงินเฟ้อไม่ให้สูงไปมากกว่านี้ แล้วก็กระทบเป็น wage price spiral ในท้ายที่สุดนะคะก็ส่งผลให้ปัจจัยการขึ้นดอกเบี้ยนี้อาจจะเป็นแรงถ่วงสำคัญให้กับเศรษฐกิจ จนกระทั่งเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่เข้าสู่ภาวะชะลอตัวจนถดถอยในท้ายที่สุดนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะสถานการณ์ที่มีปัจจัยลบเหล่านั้นนะคะยังเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันด้วย เหมือนที่หลายคนนะคะทั่วโลกเลยพูดว่านี่คือ perfect storm ค่ะ ปกติ oil shock ก็จะเกิดขึ้นปีหนึ่งนะคะ การขึ้นดอกเบี้ยแรงๆก็จะเกิดขึ้นบางปีนะคะ สงครามก็จะเกิดขึ้นบางปีนะคะ โรคระบาดนานๆทีก็จะเกิดขึ้น หรือแม้แต่มาตรการที่ใช้ในการล็อกดาวน์เนี่ยไม่ค่อยจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่ทั้งหมดนี้กลับดันมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นทางด้านของ DeutscheBank นะคะ ซี อี โอ จึงบอกว่าเหตุการณ์ Perfect Storm ที่เกิดขึ้นนี้ ถ้าเรายังใช้การจัดการในรูปแบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินหรือการคลังนะคะ เขาบอกเขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจเหลือเกิน ที่จะบอกว่ามันจะสำเร็จได้ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ไม่เหมือนเดิม เราจะใช้รูปแบบเดิมๆในการจัดการนั้นคงจะยากพอสมควรนะคะ แต่ถามว่าสิ่งที่เป็นความกังวลใจมากที่สุดคืออะไรท่ามกลาง Perfect Storm ที่เกิดขึ้นนะคะ DeutscheBank ซี อี โอ บอกว่าสิ่งที่น่ากังวลใจมากที่สุดก็คือเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนั่นเอง ดังนั้น ธนาคารกลางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐ หรือธนาคารกลางยุโรปที่เร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อมาถูกทางแล้วค่ะ เพราะท้ายที่สุดถ้าเงินเฟ้อไม่ถูกจัดการให้กดลงมาตามเป้าหมาย เงินเฟ้อจะคือยาพิษที่ร้ายแรงต่อเศรษฐกิจในท้ายที่สุดนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งอุตสาหกรรมอย่างที่เกริ่นเอาไว้คืออุตสาหกรรมการบินนะคะ เดิมทีเคยเป็นความหวังนะคะว่าจะกลับมาได้หลังจากคนจำนวนมากทั่วโลกนะคะอัดอั้นแล้วก็อยากจะเดินทางท่องเที่ยว เนื่องจากถูกล็อกดาวน์แล้วก็ปิดน่านฟ้ามันนานนะคะ แต่ดูเหมือนว่าความท้าทายจะเกิดขึ้นอย่างมากทีเดียวกับอุตสาหกรรมการบินนับจากนี้ไปโดยเฉพาะช่วง high season ในช่วงที่เหลือของปีค่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นโดยปกติแล้วนะคะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกับราคาน้ำมันจะแปรผกผันกันพอสมควร ราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็ควรจะอ่อนค่าลง แต่ว่าในครั้งนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามีหลายปัจจัยเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือเงินเฟ้อนั้นที่สูงขึ้น ราคาพลังงานที่ถีบตัวแรงขึ้น มาจากสงครามรัสเซียยูเครนที่ทำให้ supply พลังงานนั้นปรับตัวลงนะคะ และความต้องการที่ยังมีอยู่สูงนะคะ ก็ทำให้ราคานั้นถูกผลักขึ้นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นตัวเร่งให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งขึ้นทั้งที่ควรจะอ่อนลงเนี่ยก็คือการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วของธนาคารกลางสหรัฐเพื่อสกัดเงินเฟ้อที่รุนแรงนั่นเองนะคะทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นถีบตัวสูงขึ้น แล้วอุตสาหกรรมการบินค่ะ อย่าลืมค่ะว่าต้นทุนสำคัญก็คือเรื่องของน้ำมันเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอยู่แล้วบางประเทศที่ต้องจ่ายด้วยสกุลอื่นอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แต่เมื่อต้องจ่ายด้วยเงินหมายถึงว่าเป็นประเทศที่ใช้เงินสกุลอื่น แต่ว่าต้องจ่ายด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐ ก็แปลว่าเขาต้องควักกระเป๋าจ่ายมากขึ้น เพื่อให้ได้ราคาน้ำมันที่แพงอยู่แล้ว แต่ก็ถูกค่าเงินที่แข็งค่าของดอลลาร์นั้น double ราคาขึ้นไปอีกด้วยนะคะ และนั่นก็ยิ่งเป็นปัญหานะคะที่ทำให้สายการบินทั่วโลกประสบกับภาวะความท้าทายอย่างมาก ไม่นับรวมปัญหาขาดแคลนแรงงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไปตามสายการบินนะคะ หรือว่าไปตามสนามบิน สิ่งที่เห็นก็คือแถวที่ยาวเหยียดนะคะ เนื่องจากว่าคนที่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมการบิน แล้วออกจากอุตสาหกรรมการบินไป ณ ปัจจุบันนี้น้อยคนที่จะกลับเข้ามา หรือว่ายังกลับเข้ามาไม่เต็มศักยภาพนั่นเองนะคะ จึงทำให้อุตสาหกรรมการบินนั้นขาดคนด้วย ดังนั้น สาม ความท้าทายราคาน้ำมันที่สูง ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็ง การขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมการบินนะคะ ก็ส่งผลกดดันให้บรรดาสายการบินนะคะ ที่อาจจะควรได้รับการฟื้นตัวจากวิกฤตจากสถานการณ์การท่องเที่ยวที่ดีขึ้น กลับไม่ได้รับอานิสงส์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองค่ะ โดยบรรดาผู้บริหารของสายการบินที่เข้าไปร่วมการประชุมประจำปีของสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า ไออาตา ที่โดฮาในสัปดาห์นี้นะคะ ต่างแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าควบคู่กันไปด้วย อย่างอดีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของสายการบินแคนตัสออสเตรเลียนะคะโทนี่เวบเบอร์ค่ะ บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะคะกับธุรกิจสายการบิน แล้วก็กลายเป็นพายุลูกใหม่นะคะที่สายการบินนั้นถูกบีบอัดอย่างไร้ทิศทางก็คือไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรดี คนก็ขาดแคลนน้ำมันก็สูงค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่า หลายคนบอกป้องกันความเสี่ยงได้ไหมได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการป้องกันความเสี่ยงก็มีต้นทุนด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนจริงถ่วงน้ำหนักการค้าของสหรัฐ ซึ่งตอนนี้นะคะ พบว่าอยู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบก็ขยับขึ้นมาสูงถึงกว่า หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐด้วย ผลที่ตามมานะคะ คือสายการบิน สายการบินที่ไม่ใช่ของสหรัฐนะคะ มีความเสี่ยงนะคะ ในรูปของราคาน้ำมันที่ต้องจ่ายแพงขึ้น ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น รวมถึงค่าซื้อเครื่องบิน ค่าเช่าเครื่องบิน ค่าบำรุงรักษาและหนี้สินค่ะ ทั้งหมดนั้นจะถีบตัวสูงขึ้นทันทีนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครนะคะ ใช้เงินสกุลที่ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐ เงินสกุลท้องถิ่นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ก็ถือว่าอ่อนค่าลงอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนนะคะ สอดคล้องกับทางด้านของ Walter Cho ค่ะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของสายการบิน Korean Airlines นะคะ บอกว่าตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่สูงที่สุด หรือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบนับ สิบ ปีเนี่ย ถือว่าเมื่อเทียบกับเงินวอนกับเกาหลีใต้แล้วก็ทำให้ต้นทุนในการซื้อน้ำมันของสายการบิน Korean Airlines แล้วก็สายการบินอื่นในเกาหลีใต้สูงขึ้นอย่างมากทีเดียวนะคะ และเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมเพิ่งจะหักหัวขึ้นมาจากวิกฤตใน สอง ปีที่ผ่านมานะคะและถ้าไปดูบริษัทแล้วนะคะ จะพบว่าบริษัทที่มีหนี้ในรูปของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ต้องจ่ายเบี้ยแพงขึ้นนะคะ ดอกเบี้ยแพงขึ้นเพราะว่าเท่ากับต้นทุนทางการเงินของเขาจะสูงขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยหนึ่งดอกแล้วนะคะ ดอกที่สองก็คือค่าเงินที่แข็งค่าก็ทำให้เขาต้องจ่ายแพงขึ้นอีกด้วยนะคะ ดังนั้นก็เท่ากับว่าเขาเองนั้นได้รับผลกระทบโดยตรงจากการที่มีหนี้ในรูปเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐค่ะส่วนทางด้านของ SpiceJet นะคะ ซึ่งเป็นสายการบิน low cost airline ของทางอินเดียนะคะ ก็บอกว่าเขาเองต้องขึ้นค่าโดยสารค่ะ จากเดิมจะขยับขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขยับขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะว่าค่าเงินรูปีก็อ่อนค่าลง ต้นทุนน้ำมันก็สูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้เขาแบกรับต้นทุนมากขึ้นนั่นเอง ขณะที่มาเลเซียแอร์ไลน์นะคะ อิสมัม อิสฮัม อิสมาอิล นะคะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ค่ะ บอกว่าถ้าดูเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ คิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยนะคะ ขยับขึ้นมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จากค่าเงินริงกิตที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะ ทำให้ต้นทุนส่วนนี้ขยับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้ ก็ต้องคอยติดตามค่ะว่า ดีมานด์ความต้องการท่องเที่ยวของผู้คนนั้นจะขยับขึ้นแซงหน้าความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงาน และต้นทุนค่าโดยสารที่เพิ่มขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ